เคยบ้างไหมเวลาที่คุณดูหนังบางเรื่องครับ แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเหมือนกับอีกฉบับที่เราเคยดูเลยวะ แต่ฉบับนี้มันเป็นแปลกๆ ไม่เหมือนกับฉบับที่เราเคยดู เรียกได้ว่าเป็นทั้งหนังก๊อปเกรดเอหนังล้อเลียน หนังจักรวาลคู่ขนาน วันนี้ผมจะยกตัวอย่างหนังพวกนี้ขึ้นมาครับ มีเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกัน สายลับมาดผู้ดี ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ ที่ใครๆเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องหลงไหลในความเท่และก็เสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ความเท่ของเจมส์บอนด์นี่แหละครับได้ให้กำเนิดหนังจักรวาลคู่ขนานล้อเลียนอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือจอห์นนี่อิงลิชแสดงนำโดยโรแวนแอตคินสัน หรือที่เรารู้จักกันดีครับในนามมิสเตอร์บีนโรแวนเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเจมส์บอนด์มากๆ เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับเจมส์บอนด์อย่างชอนคอนเนอรี่ด้วย ไม่แปลกครับที่พี่แกอยากจะทำหนัง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในแบบของแกจอห์นนี่อิงลิชเป็นหนังที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก ศูนย์ศูนย์เจ็ด แต่ดัดแปลงให้ออกมาในสไตล์มิสเตอร์บีนก็ออกแนวบ้าๆบ้องๆนะครับเป็นสายลับที่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่ต้องชมนะว่าหนังแกเรียกเสียงหัวเราะได้เยอะดีเหมือนกันมีทั้งหมด สาม ภาคด้วย ต้องขอบคุณ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในวันนั้นที่ทำให้มีจอห์นนี่อิงลิชโลกคู่ขนานในวันนี้สร้างเสียงหัวเราะให้แฟนๆอับบราฮัมลินคอล์นนี่คือชายที่ชาวอเมริกาให้ความยอมรับครับว่าเป็นอดีตประธานาธิบดีอีกคนหนึ่งที่สร้างความยิ่งใหญ่และความเจริญให้กับอเมริกา ลินคอล์นถูกนำไปสร้างเป็นหนังชีวประวัติหลายต่อหลายครั้งนับไม่ถ้วนครับ แต่มันก็มีหนังหลายเรื่องครับที่ตีความลินคอล์นในรูปแบบใหม่เล่นเอาคนดูติด stun เลย เฮ้ยเอาแบบนี้จริงเหรอ ยกตัวอย่างเช่น อับบราฮัมลินคอล์นปะทะแวมไพร์ฉีกกฎทุกประวัติศาสตร์ของหนังชีวประวัติ เอาลินคอล์นไปเจอกับแวมไพร์ได้ และมีการโยงเข้าการเลิกทาสได้อย่างเนียนๆแวมไพร์ว่า create นะครับ มีปะทะกับซอมบี้ด้วย และที่สำคัญคือ cast นักแสดงออกมาดีมาก สองเวอร์ชันนี้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ ก็ยอมรับครับในความ create ของผู้กำกับที่เอาชีวประวัติลินคอล์นมาตีความเขียนใหม่ในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด และเรียกได้ว่าเป็นจักรวาลคู่ขนานของลินคอล์นเลยก็ว่าได้สไปเดอร์แมน ภาพยนตร์สไปเดอร์แมนครับ กำกับโดยแซมไรมี่ ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันสอง แสดงนำโดยโทบี้แม็กไกวร์ปัจจุบันสไปเดอร์แมนเนี่ย มีออกมาแล้ว สอง เวอร์ชัน นั่นก็คือแอนดรูว์การ์ฟิลด์ในภาค Amazing Spider-Man และก็น้องทอมฮอลแลนด์ในภาค Homecoming ความโชคดีของรุ่นน้อง สอง คนนี้ครับ คือไม่กลายเป็นมีมหรือถูกล้อเหมือนหนังเวอร์ชันแรกที่โทบี้เล่น ไม่ใช่ว่าโทบี้แกเล่นไม่ดีจนกลายเป็นมีมนะครับ แต่เพียงเพราะว่าแกเล่นดีจัดจนคนเอาไปทำเป็นมีม ผมถามหน่อยว่า สอง เวอร์ชันหลังเนี่ยมันมีภาพมีมเหมือนเวอร์ชันแรกไหมที่โทบี้เล่น และที่สำคัญครับ หลังจากที่ Spider-Man สองพันสอง ออกฉายเนี่ย มันก็มีหนังล้อเลียนหลายเรื่องครับ พยายามทำออกมาล้อ Spider-Man ฉบับโทบี้ เช่น ไอแมงปอแมนสำหรับเรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าเอาพอร์ตสไปเดอร์แมนทั้งดุนมาทำแบบใหม่ในรูปแบบของตัวเองเปลี่ยนเป็นไอแมลงปอแทนเป็นจักรวาลคู่ขนานเวอร์ชั่นจังไรของไอแมงมุมครับดูไอแมงปอแล้วเนี่ยเล่นซะเอาจำต้นฉบับไม่ได้เลยครับนอกจากนี้ก็ยังมีดาราหลายต่อหลายคนครับที่เอาสไปเดอร์แมนเวอร์ชั่นโทบี้ไปทำล้อต่อเป็นคลิปสั้นๆยกตัวอย่างเช่นแจ็คแบ็กในสไปเดอร์แมนเวอร์ชั่นอ้วนฉบับนี้คล้ายๆกับไอแมงปอแมนแต่ยังมีความเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ที่เพิ่มเติมมาคือความเกรียนแล้วก็พุงของปีเตอร์พาร์เกอร์ครับที่ดูเหมือนว่าจะกินเยอะไปนิดนึงนอกจากแจ็คแบ็กแล้วเนี่ยก็มีพี่มิสเตอร์บีนเราเนี่ยแหละครับแกเป็นทั้งศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นทั้งซูเปอร์ฮีโร่มิสเตอร์บีนเนี่ยเหมือนเอาไอแมงปอแมนมาผสมกับสไปเดอร์แมนชุดมันก็เลยออกมาแบบก้ำกึ่งครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่พล็อตเรื่องฉบับล้อเลียนทั้งแจ็คแบ็กกับโรแวนแอตคินสันเนี่ยมันเหมือนกับต้นฉบับเลยนะแต่ดัดแปลงในเวอร์ชั่นของเขาก็สนุกดีครับเป็นเหมือนหนังล้อเลียนหนังจักรวาลอีกแบบหนึ่งของปีเตอร์พาร์เกอร์เราคือครอบครัวหนึ่งในคำพูดสุดเท่ของโดมินิกทอเรโตครับจากภาพยนตร์ Fast and Furious ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันโดนจับไปทำหนังล้อเลียนซะได้ครับนั่นก็คือเรื่อง Super Fast ฉากที่แก๊งพี่วินเต้นนี่ยังติดตาอยู่เลยครับไม่รู้ว่าวินดีเซลจะถูกใจสิ่งนี้หรือเปล่าหมดกันเลยภาพความเท่หัวหน้าครอบครัวสิบกว่าปีที่สะสมมาครับจนสามารถขับรถทะลุตึกเบียดเรือดำน้ำซิ่งหลบ missile ภาคล่าสุดแม่งก็ไต่เชือกต้องมาพังเพราะท่าเต้นจัมโบ้ในฉบับล้อเลียน Super Fast แวมไพร์ Twilight หนังดัดแปลงจากนิยายขายดีนะครับแม้แต่หนังรักที่ดัดแปลงจากนิยายยังไม่รอดครับถูกเอาไปทำเป็นหนังล้อเลียนซะงั้นนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Vampire Sucks ที่ดัดแปลงซะต้นฉบับนิยายและก็หนังแทบส่ายหัวเลยครับมึงเล่นเชี่ยอะไรกันแล้วก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ล้อ Twilight เหมือนกันชื่อเรื่องว่า Breaking Wild แต่เรื่องนี้ไม่ได้ฉายในไทยคุณจะได้เห็นเจคอบในรูปแบบเวอร์ชั่นตุยนุยและเบลล่าในเวอร์ชั่นที่ไม่ครบสามสิบสองประการแต่เอ็ดเวิร์ดนี่แม่งหน้าโคตรเหมือนเลยโถหมดกันหนังรักแวมไพร์กลายเป็นหนังจังไรนายเอ็ดเวิร์ดละครไทยทำไมต้องเป็นละครไทยต้องบอกแบบนี้คุณเคยดูลูกผู้ชายพันธุ์ดีไหมครับจะบอกว่าดีไซน์ชุดตัวละครลูกผู้ชายพันธุ์ดีเนี่ยไม่ธรรมดานะเว้ยเหมือนเดอะแฟลชผสมกับตันเมกาแล้วเขาก็อีวลูร่างตัวเองไปเป็นแบทแมนผสมมาสค์ไรเดอร์ริวคิทำเป็นเล่นไปใช้พลังแบบเทพเจ้าต่อได้ด้วยนะเออฮักก็มาจ้าเท่านี้ยังไม่พอครับโทนี่สตาร์คเคยมารับจ็อบเป็นไอออนแมนด้วยครับในละครแม่น่าจะเต้นแบบนี้ให้ธานอสดูบ้างนะจักรวาลคู่ขนานไหมล่ะอันต่อไปนี่คือไฮไลท์ของคลิปเลยฮะ นี่ฉันต้องกลับมาโรงเรียนนี้อีกแล้วอะ ได้ข่าวว่าไอ้เกนจิมันจะกลับมาเป็นหัวโจกโรงเรียนซูซูรันอีกครั้งถ้าเรื่องตีแทงแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ฉันเองนี่เกนจิหรือนกกระจิบวะหน้ากูแพ้แดดไอ้สัตว์เรื่องราวของลูกผู้ชายกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เอาเว้ย ลุยเป็นลุย เรียกเขาว่าอีกา ทาคิยะเกนจิรับบทโดยสายเชียร์วงวิโรจน์จนเครียดกินเหล้า ทามาโอะเซริสวะรับบทโดยพี่ตั๊กบริบูรณ์แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ ที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือคอซีโร่หรือเรียกเขาว่าอีกาฉบับเวอร์ชั่นอินโดนีเซียนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยชื่นชอบภาพยนตร์เรียกเขาว่าอีกามากก็เลยทำเป็นเวอร์ชั่นในฉบับของตัวเองเฮ้ยทำเป็นเล่นกลุ่มนี้ในอินโดนีเซียเขามีชื่อเสียงมากนะครับเอกลักษณ์ของเกนจิเวอร์ชั่นนี้คือจะพูดคำว่าโอรา เหมือนว่าชอบเกนจิกับโจโจ้ก็เลยเอาผสมกันครับและนี่ก็คือเรียกเขาว่าอีกาเวอร์ชั่นคู่ขนานกับญี่ปุ่นและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมยกมาทั้งหมดในวันนี้นะครับคือหนังที่เป็นแนวนี้เนี่ยมันมีเยอะมากถ้าจะให้พูดทั้งหมดเนี่ยมันพูดไม่ได้เดี๋ยวไว้ต่อใน อี พี หน้าแล้วกันถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.